สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกค่ะ บรรยากาศดีไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะทุกท่าน เริ่มต้น 240 ตารางวา ราคาเพียง 189,000 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ ราคา 355,000 บาท เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน ราคา 375,000 บาท แปลง 1 ไร่ 1 งานนะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะทุกท่าน แผนผังอยู่ตามรูปนี้เลยนะคะ ทั้งเนื้อที่และราคานะคะ ห่างจากอบต.หนองตากยา 5 กิโลเมตร ห่างจากวัดถ้ำเสือ 31 กิโลเมตร ห่างจากบ้านโป่งเดินทางไปประมาณ 49 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร 110 กิโลเมตร โฉนดครุฑแดงนะคะ สามารถโอนได้เลยนะคะทุกท่าน น้ำไฟโครงการดำเนินการให้ ฟรีค่าโอนค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อเข้าไปเพื่อรับชมพื้นที่จริง แล้วก็ยังตรวจสอบด้วยนะคะว่าแปลงไหนยังอยู่นะคะทุกท่านสามารถโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ